VinFast ผุดโชว์รูมแห่งแรกเตรียมขายไทย เจอ EV จีนจะรอดไหม ขนาดค่ายญี่ปุ่นยังดิ้นเหนื่อย เหนื่อยจริงนะฮะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสเกี่ยวกับรถ EV ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดด มาแล้วคอร์สพื้นฐานรถยนต์ไฟฟ้า 4 ล้อ สอนเริ่มต้นจากศูนย์เลย สนใจสแกน QR Code หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ด้วยสงครามราคา EV นะในตลาดบ้านเราเนี่ยทวีความรุนแรงมากขึ้นนะ แต่ละค่ายก็อัดโปรโมชั่นกันเน้นๆนะครับเพื่อจะออกมาสู้กันนะครับและไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดลงง่ายๆนะฮะโดยจุดเริ่มต้นก็คือมาจากในฝั่งจีนเองนะครับโอ้โหต้องบอกแข่งกันดูเดือดเพราะในจีนเองก็มีแบรนด์รถยนต์ EV เยอะแยะมากมายนะหลายสิบแบรนด์เลยนะครับและก็กลายว่าจากจีนตอนนี้ก็รามมาถึงประเทศไทยนะครับเพราะประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันก็มีนะครับแบรนด์จีนเนี่ยประมาณร่วม8แบรนด์เข้าไปแล้วนะครับซึ่งการแข่งขันเนี่ยต้องบอกว่าทำให้ค่ายหน้าใหม่เนี่ยเกิดได้ยากมากๆนะฮะโดยเฉพาะผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติเวียดนามซึ่งเป็นค่ายน้องใหม่นะครับอย่าง VinFast นะฮะซึ่งวันนี้นะปัจจุบันยังไม่มีการเปิดตัวเจ้าตัวผลิตภัณฑ์ใหม่สู่ตลาดประเทศไทยอย่างเป็นทางการเลยสักรุ่นเลยก็ว่าได้ถึงแม้เราจะได้ยินข่าวลือว่าเอ้ยจะทำตลาดเจ้าตัว VF34e นะครับหรือจะเป็น VF5 นะก็ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการสักรุ่นล่าสุดนะครับต้องบอกว่ามีข่าวออกมานะบอกว่า CEO ของทาง VinFast นะในไทยเนี่ยลาออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำให้ตำแหน่งนะฮะผู้นำทางการตลาดของแบรนด์ VinFast เนี่ยว่าง ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเคว้งคว้าง direction ในประเทศไทยก็เลยไม่ชัดเจนนะครับแหมก็เห็นแล้วก็เครียดแทนนะโอ้โหตอนนี้ตลาดมันดูเดือดจริงๆนะครับซึ่งปัจจุบันนะฮะถ้าพูดถึงโชว์รูมเนี่ยมีการตั้งเกิดขึ้นนะฮะในประเทศไทยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโชว์รูม VinFast นะฮะมีคนเห็นนะก็คือแถวซอยโพแก้วย่านนวมินทร์นะครับซึ่งเป็นของโชว์รูมบริษัท V Group VF จำกัดนะฮะเป็นตึกพาณิชย์ 4 คูหานะครับซึ่งก็ตกแต่งเรียบร้อยนะฮะแต่ยังไม่มีรถยนต์มาจอดโชว์นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีเรื่องของการดูแลหลังการขายและซ่อมบำรุงด้วยนะครับนอกจากนี้นะก็มีศูนย์อื่นอย่างปทุมธานีก็มีทำขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามารู้จักกับแบรนด์ VinFast กันสักนิดหนึ่งนะผมเชื่อว่าหลายคนพอเราพูดถึงแบรนด์ VinFast เนี่ยหลายคนก็นึกถึงเวียดนามนะอยากกินเฝอขึ้นมาทันทีนะฮะเพราะว่าเป็นแบรนด์สัญชาติเวียดนามนะครับแต่เราอาจจะต้องมารู้กันนิดนึงว่า VinFast เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงและใครเป็นเจ้าของนะทำไมดูเงินนะเงินหนานะอัดเงินเข้าไปทุ่มแบรนด์ขนาดนี้นะครับ VinFast เองนะครับเป็นแบรนด์รถยนต์สัญชาติเวียดนามนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ประจำชาติเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งก่อตั้งโดยนายฟาร์มเยิร์ดเวิงนะครับเมื่อปี 2017 นะอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับอ่านยากนิดจริงๆนะจะพยายามหาเมียเป็นคนเวียดนามนะจะได้พูดได้นะครับ สร้างชื่อเสียงด้วยการบุกตลาดอเมริกานะครับหากใครจำได้นะเมื่อปีที่แล้วนะฮะเดือนสิงหาคมเนี่ยแบรนด์ VinFast นะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นอเมริกาอย่าง NASDAQ เรียบร้อยนะครับแล้วราคาหุ้นนี่ก็พุ่งขึ้นไปนะถึง 250% ในวันแรกนะก็เรียกว่าโอ้โหรวยไปกันตามๆกันเลยนะครับซึ่งตอนแรกผมก็งงเฮ้ยทำไมมันเข้าตลาดอเมริกาง่ายจังนะครับทั้งที่รถก็ยังไม่ได้ขายดีนะฮะแอบคิดเล็กๆนะครับว่าเอ้ยมันเป็นหุ้นปั่นหรือเปล่านะครับเขาพยายามจะหาหุ้นเอามาเพิ่มมูลค่าหรือเปล่านะครับซึ่ง VinFast เองนะฮะต้องบอกว่าโตมาจากอุตสาหกรรมอื่นที่ไม่ใช่รถยนต์นะครับ VinFast เองนะฮะตัวบริษัทจริงๆเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับอสังหานะครับตั้งแต่เรื่องของการพัฒนาอสังหาการศึกษาโรงพยาบาลนะครับ IT การค้าปลีกนะครับสมาร์ทโฟนไปถึงรถยนต์ด้วยนะครับตั้งแต่ปี 1993 นะครับถ้าใครมีโอกาสไปเวียดนามเนี่ยคุณจะเห็นเลยนะโอ้โหมันอย่างกับเมืองนะไปโฮจิมินห์ก็ได้นะครับผมเคยไปนี่มันเมืองของวินกรุ๊ปนะฮะเขาเรียกเครือวินกรุ๊ปนะครับก็คือโตมาจากอสังหาเลยก็ว่าได้นะครับส่วน VinFast เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ที่เขาอยากจะทำเป็นรถยนต์นะครับก็ทำรถยนต์ออกมาอยู่ในอีกขาหนึ่งนะอีก business หนึ่งก็คือขายรถยนต์นะฮะถ้าเป็นรถยนต์น้ำมันนะครับทำมอเตอร์ไซค์และพอดีกระแส EV มาเขาก็เลยมาทำรถยนต์ไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ VinFast นะครับซึ่งอย่างที่คนเห็นนะว่า VinFast เนี่ยเลือกใช้กลยุทธ์นะลุยตลาดโลกนะครับทั้งการขายในสหรัฐอเมริกายุโรปออสเตรเลียและเอเชียนะครับซึ่งเอเชียเนี่ยก็มีไทยเป็นหนึ่งหมุดหมายนะที่ VinFast เลือกจะปักธงนะว่ารถ EV ในบ้านเราเนี่ยถือว่าตลาดใหญ่ที่สุดในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยก็ว่าได้นะครับโดยที่เขาก็ตั้ง role model นะก็คือ Tesla นะครับเพราะ Tesla ก็เป็นแบรนด์ระดับโลกนะฮะว่าจะขายออกไปแล้วก็ขยายออกไปตลาดทั่วทั้งโลกนะครับซึ่งต่างกันตรงที่ว่า Tesla เนี่ยเริ่มต้นด้วยการประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายในบ้านเกิดตัวเองก็คือในฝั่งอเมริกานะครับก่อนจะออกไปสู่เวทีโลกนะฮะแต่ทว่านะฮะยอดจำหน่ายของ VinFast เนี่ยยังไม่เทียบเท่ากับ Tesla นะถือว่ายังห่างไกลกับเป้าหมายที่ตัวเองตั้งเอาไว้นะครับ แต่เหนือเหตุอื่นใดนะฮะก็บอกว่าก็มียอดขายอยู่นะครับซึ่งบางสื่อนะก็ระบุว่ายอดขายที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มาจากการซื้อรถเข้า fleet ตัวเองนะครับนั่นคือเอารถเนี่ยมาให้บริการนะมาทำเป็นแท็กซี่นะครับ ในเครือของวินกรุ๊ปนะฮะเป็นรถใช้งานในบริษัทนะครับอารมณ์เหมือนอัดยายกินขนมยายนะเอ๊ะคุ้นๆนะสไตล์อย่างนี้นะครับหรืออย่างที่เราเห็นในลาวเนี่ยก็มือวินฟาสเนี่ยก็ไปทำเป็นแท็กซี่นะอย่างเจ้าตัวรุ่น VF34e นะครับตัวนั้นก็ไปทำแท็กซี่นะคันสีเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับซึ่งต้องบอกว่าสถานะปัจจุบันนะฮะของวินฟาสนะเรื่องของการเงินปัจจุบันเนี่ยในปี 2023 เนี่ยขาดทุนเกือบ 20,000 ล้านแถมวันนี้นะราคาหุ้นยังร่วงมากกว่า 60% นะถ้าเทียบกับราคาที่จำหน่ายณตอนนั้นเองก็ถือว่า แหมวินฟาสเนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะนะครับ สำหรับความเคลื่อนไหวในฝั่งอเมริกาเองนะก็เห็นว่าจะมีการเปิดโรงงานนะแต่ตอนนี้ก็ยังทราบว่ามันยังไม่มีการผลิตรถไฟฟ้าออกมานะครับยังอยู่ในระหว่างการสร้างโรงงานนะแต่ตัวรถนะครับของ VinFast เนี่ยที่เป็น EV เนี่ยขายในอเมริกาแล้วนะมียูทูบเบอร์มีอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านก็ไปรีวิวนะก็บอกว่า feedback ไม่ค่อยโอเคนะครับด้วยเทคโนโลยีด้วยระยะทางเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นตามที่เขาเคลมหรือที่เขาคาดหวังเอาไว้นะครับก็ถือว่าแหมเป็นโจทย์หนักจริงๆนะสำหรับ VinFast นะฮะทีนี้กลับมาดูฝั่งประเทศไทยนะครับประเทศไทยเองนะฮะต้องบอกว่า VinFast เนี่ยก็ตั้งหลักว่าจะมาทำตลาดประเทศไทยจริงๆจังๆนะครับได้มีการเปิดตัวนะฮะอย่างเป็นทางการย้ำว่าอย่างเป็นทางการไม่นับก่อนหน้านี้นะครับในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 นะครับหรืองานบางกอกมอเตอร์โชว์ที่บ้านเรานะช่วงเมษายนที่ผ่านมานะฮะก็ได้เอารถมาหลากหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะไฟฟ้ารุ่น Y นะครับ VF5 VFE34 นะครับ VF6 VF7 VF8 นะซึ่งต้องบอกว่าเขาเอามาให้เห็นว่า Product Line เขาค่อนข้างเยอะนะครับและนี่มีการจดทะเบียนนะฮะบริษัทในประเทศไทยนะเมื่อปลายปี 2023 หรือปลายปีที่แล้วนะครับภายใต้ชื่อบริษัทว่า VinFast Auto ประเทศไทยจำกัดโดยมีทุนจดทะเบียนอยู่ที่ 108,360,000 บาทก็ถือว่าเยอะนะฮะแหมสมกับเป็นเขาเรียกว่าเจ้าพ่ออสังหานะครับคือถ้าใครไปวินกรุ๊ปที่นะเวียดนามนะจะเห็นว่าโอ้โหวินกรุ๊ปนี่ใหญ่มากแทบจะเป็นเมืองอยู่เลยนะฮะ แต่พอมาทำตลาดรถยนต์นะจากว่ารถยนต์เนี่ยมันมีความแข่งขันสูงนะบวกกับรถยนต์ไฟฟ้ามันมีความเป็น gadget นะก็ต้องปรับตัวเยอะพอสมควรนะต้องเน้นความไวนะมันไม่เหมือนอสังหานะคนละสไตล์นะครับทีนี้เรามาดูนะฮะต้องบอกว่าในไทยเองเนี่ยก็มีการทำ dealer นะครับมีการเซ็นข้อตกลงร่วมมือนะครับแบบเขาเรียกว่า LOI นะครับก็คือเซ็นกับ dealer ทั้งหมด 15 รายนะซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น dealer ของแบรนด์ญี่ปุ่นนะที่ผันตัวมาทำแบรนด์จีนบ้างก็มาทำแบรนด์จีนนะแล้วก็ไม่โอเคนะครับรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังไว้ก็หาทางเลือกใหม่นะก็เลยบอกว่าเรามาลอง VinFast บ้างแล้วกันนะครับซึ่งปัจจุบันนะพอเราเห็นสภาพตลาดการแข่งขันของรถ EV ณตอนนี้นะครับต้องบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยจาก 15 รายเหลือแค่ 5 รายเท่านั้นโอ้โหจะไปสู้ยังไงนะฮะซึ่งจะเห็นว่าโอ้โหมันแข่งขันกันดุเดือดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริโภคซึ่งวันนี้กำลังซื้อก็ลดลงเศรษฐกิจชะลอตัวความเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อนะครับรวมทั้งเรื่องของสถานการณ์สงครามราคาที่วันนี้โอ้โหทุกคนก็พยายามจะจับจองต้องรอดอ่ะทุกคนก็เอาไม้เด็ดโปรโมชั่นยัดใส่กันเต็มๆนะครับแล้วแบรนด์น้องใหม่อย่าง VinFast จะเกิดได้ยังไงจะแท้งก่อนคลอดหรือเปล่าเนาะ สำหรับการตลาดนะครับสำหรับการตลาดเองนะฮะเขาก็มองว่าจะทำตลาดตอนแรกเนี่ยของ VinFast เนี่ยจะเริ่มที่เจ้าตัว VFE 34นะซึ่งเป็นรุ่นน้องเล็กนะครับตัวนี้นะฮะเขาก็เลยคิดโมเดลแบบใหม่ว่าเอ้ยถ้าอันไหนที่แบรนด์จีนยังไม่ทำเขาจะลองทำนะครับก็คือซื้อรถนะฮะแล้วก็เช่าแบตเตอรี่เอาจ่ายรายเดือนนะครับอย่างเจ้าตัว VF E 34เนี่ยก็คือซื้อรถเปล่า 700,000 นะครับนี่ขนาดรถเปล่านะยังไม่รวมแบตนะ 700,000 18,000 นะครับเสียค่าเช่ารายเดือนอยู่ที่ 3,700 บาท วันนั้นเห็นพี่เต้ยเขาทำโพลแง้มๆออกมานะครับก็มีแต่คอมเมนต์กันโอ้โหสนุกสนานนะบอกเอ้ยฉันซื้อรถแล้วกูต้องมาจ่ายค่าใช้รถค่าเช่าแบตอีกเหรอเอ้ยมัน make sense เหรอโอ้โหก็ยุบยับยุบยับก็เลยกลายเป็นว่า feedback ก็เลยค่อนข้างไม่โอเคนะครับแถมเป็นแบรนด์เนี่ยถ้าเราเทียบกับจีนกับเวียดนามดูจีนเนี่ยภาษีดีกว่านะฮะ หลังจากนั้นนะครับทาง VinFast ประเทศไทยก็เปลี่ยนแผนนะครับมาทำตลาดเป็นตัว VF5 แทนซึ่งก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงนะครับประมาณ Neta V แต่ใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีการเอาไปตรวจนะฮะเรื่องของทางสรรพสามิตเองนะครับก็เลยมีการหลุดราคาออกมานะจากเจ้าตัว Eco Sticker นะครับว่าราคาอยู่ที่ 634,000 บาทโอ้โห โอ้แม่เจ้านะครับบอกว่าเห็นราคานี้เนี่ยถ้าขายจริงๆเนี่ยบอกเลยนะกลับบ้านได้เลยจริงๆนะครับเพราะว่า 600,000 เนี่ยเรามีตัวเลือกเยอะมากนะครับซึ่งทาง VinFast เองนะฮะเขามองว่าเขาจะเน้นนะเรื่องของเทคโนโลยีที่มีรถยนต์สวยงามอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีนะครับมีการรับประกันนะฮะระบบส่งกำลัง 7-10 ปี 160,000 ถึง 200,000 รับประกันแบตเตอรี่ 8-10 ปีนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจซึ่ง VinFast มองว่าเฮ้ยแบรนด์จีนยังไม่สามารถให้ได้อย่างนี้หรอกนะครับแต่ปัจจุบันแบรนด์จีนนี่ต้องบอกว่ารับประกัน lifetime กันเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหแก้เกมกันเร็วมากนะครับซึ่งปีนี้นะเขาคาดว่าจะทำยอดขายอยู่ที่ 6,000 คันนะครับสำหรับแบรนด์ VinFast ในประเทศไทยนะครับแล้วก็นะฮะภายใน 2 ปีเนี่ยต้องมียอดขายได้สะสมเนี่ย 20,000 คันก็แอบดูเหนื่อยนะแอบดูยากเหมือนกันนะครับ เรามาดูสเปคของตัวรถที่คาดว่าจะเป็นรุ่นแรกของ VinFast ที่จะมาทำตลาดนะอย่างเจ้าตัว VF5 นะฮะซึ่ง VF5 เนี่ยจะเป็นรถยนต์กลุ่ม Eco Car นะครับ segment เดียวกับ Neta V2 เลยก็ว่าได้นะครับก็คือชนกันเต็มๆกับ Neta V นะฮะซึ่งเจ้าตัว VinFast VF5 นะครับจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขับหน้า 1 ตัวนะครับพละกำลังสุด 95 แรงม้านะครับแบตเตอรี่จุได้ 37.2 กิโลวัตต์อาวชาร์จ DC นะครับ 10-70% ได้ภายใน 30 นาทีวิ่งได้ไกลสุดนะ 326 กิโลเมตรนะครับอย่างที่บอกนะราคาเนี่ย 634,000 นะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องมาชนกับ Neta V นะครับซึ่ง Neta V เนี่ยแบตเตอรี่นะครับ 36.1 นะครับมอเตอร์พอๆกันเลย 95 แรงม้านะครับชาร์จ DC เนี่ยใช้เวลา 30 นาทีสำหรับ 30-80% นะครับแต่ราคานะฮะโอ้โห Neta V2 เนี่ย เปิดราคามา 549,000 นะครับสำหรับตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับและปัจจุบันทำราคาลงมานะฮะหลังจากที่ดอลฟินมีการลดราคามานะครับ Neta V ก็ปรับราคาเหลือ 429,000 นะครับส่วนรุ่น Smart นะฮะก็ 459,000 จะเห็นว่าช่องว่างราคานะครับจาก 500,000 กว่าหรือ 400,000 กว่านี่ ลดไปร่วม120,000เลยนะแล้วอย่างนี้จะสู้ยังไงนะฮะหรือจะมาสู้กับวู่หลิงบิงโก EV นะครับค่ายจีนเหมือนกันนะซึ่งวันนี้ก็อยู่ในกลุ่ม segment เดียวกันนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นมอเตอร์ขนาด 68 แรงม้านะครับแล้วก็นะฮะวิ่งได้ไกลนะครับอยู่ที่ 333 กิโลเมตรนะครับกับแบตเตอรี่ 31.9 กิโลวัตต์อาวก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับชาร์จ DC ได้ 50 กิโลวัตต์นะฮะซึ่งราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเริ่มต้น 419,000 นะครับถ้าชาร์จ DC ได้อยู่ที่ 449,000 นะฮะยังไม่รวมนะตัวเต้งนะตัวเป้งของตลาดอย่าง BYD Dolphin นะครับซึ่งรุ่นเริ่มต้นวันนี้อยู่ที่ 559,900 นะครับสำหรับรุ่นที่เป็น Dolphin เวอร์ชั่นผลิตประเทศไทยแล้วนะฮะและถ้าเป็น Extended Range ก็ 699,000 นะครับโอ้โหต้องบอกว่าตัวของ BYD นะฮะ มอเตอร์ 70 กิโลวัตต์นะฮะแบตเตอรี่ 44.9 อ่ะเริ่มต้นก็ 44.9 แล้วนะครับวิ่งได้ 410 โลนะฮะแต่ถ้าเป็นตัว Extended Range เนี่ยก็ปาไปเลยนะครับ 60.148 นะฮะวิ่งได้ 490 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน NEDC นะฮะแถมชาร์จ DC ได้ถึงขนาด 80 กิโลวัตต์นะครับโอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่า VinFast อาจจะต้องมาทบทวนกลยุทธ์กันใหม่นะครับเพราะวันนี้มีคนที่แบรนด์แข็งนะฮะแล้วอยู่ในตลาดมานานแถมทำราคาได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนะแบตเตอรี่ก็มี BYD นะครับถ้ามองความคุ้มค่าเนต้าก็ครองตลาดไปแล้ว Eco Car นะครับแม้กระทั่งวู่หลิงนะฮะตัวบิงโกเองเนี่ยก็ยังแอบเหนื่อยนะขนาดแบรนด์จีนด้วยกันนะต้องมาดูว่า VinFast จะอยู่ตรงไหนนะครับหรือจะเริ่มต้นอย่างที่เราคุยกันกับหลายๆสื่อเห็นตรงกันว่าเริ่มต้นจากขายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก่อนไหมนะเพราะวินฟาสเองก็มีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ขายในเวียดนามอยู่อย่างนั้นจะทำให้วินฟาสประเทศไทยเริ่มจะมีทางรอดได้หรือเปล่าก็ต้องมาติดตามกันดูนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับแบรนด์น้องใหม่นะฮะสัญชาติเวียดนามอย่างวินฟาสนะครับที่เตรียมมารุกตลาดประเทศไทยนะตลาดกลุ่มรถ EV นะครับแถมมานะท่ามกลางสงครามราคา EV ที่แบรนด์จีนก็ห้ำหั่นโปรโมชั่นการมาสู้สุดฤทธิ์นะครับขนาดค่ายดั้งเดิมอย่างญี่ปุ่นยังเหนื่อยเลยยังเอาตัวแทบไม่รอดคิดว่าไปท่าไหนถึงจะรอดหรือควรกลับบ้านไปดีนะฮะคอมเมนต์นะครับแสดงความเห็นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ถือว่าเอาใจช่วยนะอย่างน้อยๆเนี่ยประเทศไทยจะได้มีตัวเลือกกับแบรนด์น้องใหม่อย่าง VinFast ถ้าทำให้เทคโนโลยีมันสมเหตุสมผลราคาสมเหตุสมผลก็อาจจะรอดก็เป็นได้นะครับก็มาติดตามกันดูไว้ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจนะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปหน้านะครับ